If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
What the hell?
Wakey, wakey.
ผมผมเล่นนะผมเล่นไม่เป็น มามาหาผมหน่อยดิ เอาเงียบกันหมดเลยอย่าเล่นเงียบดีไม่สนุก ไอ้เงียบกันทำไมเล่า อย่างเงียบดี อื เฮ้ยขึ้นมากันยัง ขึ้นมาแล้วขึ้นมา ดูดูเลือดไปทุกที่เลย เปิดฮาราเปิดฮารา
Now we're talking.
Everybody wanna do the same thing. That's why we ain't on the same page. Do my own Thing, and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream.
You win some, you lose some.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Like devotion, empty notion. Like a roaring ocean, slow in motion. Lay down your troubled mind. We are only kind, and will kindly cease to be. As we intertwine with the universe and its cosmic symphony.
What is this place?
อะไรพี่พีเราเจออีกแล้วนะ
ลิกพีเป็นผี เฮ้ยได้เหรอได้เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอทำไมทำไมทำไมผมเร็วจังแหม
คุณเป็นเอกมาก
นั่นน่ะสิคุณประยุทธ์
ใครเป็นอะเผยตัวมานะ
ต่อได้ปะ
Let's see what you can do with it.
เอามาสแกนหน่อยดิ
ถ้าเกิดผมเจอใครในห้องนี้ผมยิงแล้ว
เฮ้ยเหี้ยแกกินเลือดไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ใครอะ
เห็นอยู่กินเลือดแกกินเลือดหมดเลยหมด
แก่คนไหนอะ
แก่ประยุทธ์
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์เหรอ
ผมเดินไล่หาคนเนี่ยผมไม่ได้เป็น
เฮ้ยเฮ้ยว่าว่า
ร้อนตัว สัตว์ร้อนตัวร้อนตัว
ก็คุณมาหาผม
รู้เลย
ปั่นปะเนี่ยปั่นปะเนี่ย
เอาเลือดมันหายดูดิโอ้โห
ตาม
ไปก่อนเลย
ประยุทธ์อยู่ไหนวะ
บิ๊กพีกับไอ้เหลือเจเจมอะ
โหวตโหวต
เจเจมอะ
โหวตไปแล้วไปแล้ว
ผมว่าเป็น
ไม่รู้เขายิงผมก็ยิงก็ เดฟจีไรเดอร์บอสบอสบอส
แล้วมายิงผมทำไมเนี่ย
โอเคโอเคขอโทษขอโทษโอเคโอเค
เอาไว้เล่นตอนหน้าเล่นตอนหน้าครับมาเล่นตอนหน้าครับ
ตั้งตั้งใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ว่าแต่เสียงบิ๊กพีนี่ผมคุ้นๆนะ
ก็เจอกันตาที่แล้วไหม
ไม่คุ้นๆเหมือนเคยได้ยินที่ไหนสักที่
สตรีมเมอร์สุดโหดเลยคนเนี้ยผู้ติดตามสามสี่พันอ่ะ
อ๋อ <laughs>
ใครอ่ะ
เอารู้จักยังพีไหมเนี่ย
ที่อ่ะ
ไม่รู้จักเลย
เก็บฟิลไหมเย็ด แม่
ใครใส่หน้ากากเนี่ย
จะเจมส์ ผมว่าผมรู้แล้วนะว่าใครเป็นอะ
จ๋าจ๋า
ฉางเว้ย
หายว่าเลือดหายว่ะ
ฉางกับ
กลางคืนเลือดมันเหลือถุงเดียว นายอย่ามั่ว
ฉาง ฉางฉางกับอเล็กเว้ย ไอ้ยผมพูดจริงๆนะเออฉางกับอเล็กเว้ยเล็กเว้ย
ใช่เหรอ ฉางไม่พูดเลยว่ะพูดเลยว่ะ
ฉาง
เฮ้ยเสื้อแดงหายกูหายเนี่ย
เอ้ยจริงๆนะฉางกับอเล็กอะจริงๆเลย
ลิซ่าเนี่ยลิซ่าเนี่ยลิซ่าเนี่ย
ไปเร็วประตูไปประตูมาประตูประตูอยู่นี่แล้ว ประตูอยู่ทางนี้ให้มันเดี๋ยวก็ออกไม่ได้กันหรอกงามเลย
ข้างล่างเหรอ
เมื่อกี้กูก็อยู่กับพวกมึงอ่ะเออแล้วสติ๊กด้วยกันเลยพวกเราอ่ะ ไปไงต่อวะเหี้ยด่านแม่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยเนี่ยอเล็กเนี่ย
ทำไมวะ
เฮ้ย
ใช่ใช่เป็นเป็น
ลุงกินเลือดอยู่วะ
ไอเนี้ยเหรอ
เออ ขออนุญาตนะครับ
มันเล็กหลังจนฝ่าแล้ว
แต่กูก็ไม่มั่นใจว่ะ กูก็ไม่มั่นใจว่ะ
อันหลังจนฝ่าแล้วอ่ะบวชแล้วล่ะ
แต่กูว่าใช่อ่ะ
เงียบเลยอ่ะคนไทยปะเนี่ย
โหลโหลโหล อยู่ไหนกันครับ
อยู่ชั้นล่างอ่ะมาโหวตเล็กหน่อย เขาไม่พูดอ่ะ สวย
ฉางด้วย
เนี่ยเราฆ่าฆ่าคนบริสุทธิ์ปะเนี่ย
กูไม่มั่นใจว่ะ แต่กูว่าใช่
พี่พีหรือเปล่าพี่พีเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยคุณก็บ้าแล้วเอ้ย
หาฟิวหาฟิว อุ้ยไม่ใช่ผิดห้อง กลางคืนถุงเลือดมันเหลือถุงเดียวนะอย่าไปโบยมั่วนะ
เออ คุณเชื่อผมดิอเล็กอะแน่นอน นั่นไงสัตว์
โดนว่ะ
เอ้ยหนีหนีหนียิงยิงยิง
ฉางเว้ยเหี้ย
กูบอกให้มึงโหวตมึงไม่โหวตอะเพื่อนมึงเดี๋ยวกูมึงกับกูปะเนี่ย กลางคืนด้วยไม่รู้ใครเป็นใครอุ้ยได้ยินเสียงกินเลือด ว่ามึงแน่เลยบิ๊กพี
มึงกูจะบ้าให้กูเพื่อนมึงกูบอกมึงทุกอย่างมึงจะไปกินตอนไหนวะ
มึงแน่เลย บิ๊กพีเหรอ กูใส่ฟิวอันสุดท้ายแล้วกูอาจจะรอด บิ๊กพีตายยังวะ เหลือใครบ้างเนี่ย ไอพีอยู่กูไว้
ฉางฉางมึงเชื่อกูฉาง
นี่นี่พีมานี่ประตูอยู่นี่เอ้ยชิบหายใช่ป่าวะ
ไอ้เหี้ย
ประตูไปไหนอ่ะ
ไอ้เจมส์ฉางไอ้สัตว์โบดฉาง
เดี๋ยวหาประตูไอพีมางี้ประตูอย่างงี้ ไอพีมางี้เร็วเร็ว
ไอ้เจมส์โหวตฉางเร็ว
เข้าไป
ไอ้เหี้ยบอกโหวตฉาง
เอาเหรอโอ้โหขอโทษ
เออ
ชิบหายแล้วไอ้ฉางเป็นประยุทธ์ ฉางก็ประยุทธ์เป็นผีเหรอ
ไอ้เหี้ยพี่เป็นผี